ตอนนี้เราทำงานกันหนักมากนะครับ แล้วก็พยาบาลทุกคนก็เสียสละนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เรากังวลจริงๆ คือการติดเชื้อใส่บุคลากรนะครับ ซึ่ง บุคลากรก็ต้องป้องกันตัวอย่างมาก
การเข้าไปดูแลคนไข้ในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องใส่ชุดเขาเรียกว่าชุด พี พี อี นะคะ และการในดูแลแต่ละครั้งเนี่ยการใส่ชุด พี พี อี ไปดูแลคนไข้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาที่ไม่นานนัก เพราะว่าถ้าเราใส่ชุดนานเราก็จะไม่สามารถทนได้นะคะ
โดยปกติพยาบาลจะเข้าไปดูแลคนไข้จะเข้าเป็นรอบๆ เพราะว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วสัมผัสผู้ป่วยเวลาถอดเราต้องใช้ระยะเวลาถอดถอดอย่างระมัดระวัง เพราะมันจะมีการฟุ้งกระจาย พอฟุ้งกระจายบุคลากรมีโอกาสที่จะสูดเชื้อเข้าไปในร่างกายแล้วก็ติดได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ของเรา การป้องกันต้องสูงสุดค่ะ เพราะว่าภาระงานเนี่ยมากขึ้นเป็นสามเท่าของปกติของเรา
เมื่อช่วงสงกรานต์ที่เราก็เด็กๆอะค่ะถูกกักตัว ตรวจโควิดสิ่งหนึ่งที่เห็นคือคุณหมอและพยาบาลเนี่ย จะต้องเข้ามาตรวจคนไข้ตลอดเวลาก็เลยมองเห็นว่าถ้าจริงๆแล้วมีกล้องที่สามารถตอบโต้กันเนี่ยคุณหมอกับพยาบาลเนี่ยจะไม่ต้องเข้ามาเสี่ยงกับกลุ่มเสี่ยงก็เลยอยากจะช่วย support ลดงานให้กับคุณหมอแล้วก็พยาบาลลง ก็คือนะตอนนี้เราก็เซตระบบแล้วก็ให้พี่พี่พยาบาลเข้าไปช่วยติดในแต่ละมุมแต่ก็ต้องรอดูว่า success ไหม
ก็ลองลองหนึ่งตัวก่อนว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่
ก็ค่อยมาเฉลี่ยอีที่เหลือว่า
เพราะเขาต้องเซตให้เสร็จก่อนทั้งเขาต้องเซตให้หมดทั้งแปดตัว
ใช่ ใช่ก็คือลอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ไหวต้องสลับ
ลองก่อน
คน
อ่า
ถ้าได้กล้องตัวนี้เข้าไปเนี่ยการสื่อสารคนไข้ก็จะสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ต้องคอนแทคโดยตรงลดการติดเชื้อบุคลากรได้มากครับ
การดูแลคนไข้นะคะ เราสามารถเห็นได้ทุกขณะนะคะ แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะเว้นระยะในการเข้าไปได้นะคะ ก็คือ ไม่ได้เข้าแต่เราก็ดูแลผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
หัวกล้องลงอีกครับ เตียง เอ สาม อ๋อ นี่ไง เอ สาม อยู่นี่
โอเคนั่นแหละ ต้องไปทางขวาหน่อยอันนั้นได้แล้วแต่ไปทางขวาหน่อยครับ